สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านแล้วก็ชาวหนังกลางแปลงทุกคนนะฮะ วันนี้มาครับมาถึงแล้วนะครับมาตังภาพยนตร์
เงียบกิ๊บ รอบาท
ครับสวัสดีครับคืนนี้ไม่ได้ฉายแล้วเนาะ
คืนนี้ยังไม่ได้ใช้ครับเจ้าภาพยังขอไว้ก่อน
งานจริง อ๋องานจริงพรุ่งนี้เนาะ
ครับผม ท่านต๋อง ไม่ได้ไหม
งานจริงพรุ่งนี้นะครับ
งานจริงที่นี่นะ
วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศก่อนนะครับผม โอ้ คนมาหนึ่งคันรถนะครับลำโพง นี่ ปาก21โอ้กี่ปากนี่กี่ดอกนี่บนรถนี่
ผมเอามา20ครับมาเปลี่ยนเพราะว่าดอกมันแตก
อ๋อ20ดอก
21 นิ้ว
21 นิ้ว20 ดอก
ครับ
หลายนะ
ครับ เอาตาม
สะเทือนแน่ๆเลย
จอสองเลยครับผม
โอ้ ไปดู จะขึ้นไปดูเลยครับผม
ไม่หรอก
เปิดผ้าออกให้มันโล่งไปดีกว่า
<laughs> ปิด
ครับแล้วค่อยเปิดออกให้มันโล่งๆไป
โอ้จานตองจัดอีกแล้วจานตอง
มันไม่มีฝนหรอก เปิดออกเป็นลูกเลย
ลุยแล้ว โอ้ขึ้นสักหน่อยนึ
มันโล่งหนู
โอ้
มันโล่งมัน
นี่อัดเบสทั้งหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วในเสียงกลางอ่ะอัดตัวไหน
เสียงกลาง
ตัวกลาง
กลางสองชั้นครับ กลางสองชั้นกลางแล้วก็ฮอนแล้วก็เสียงแหลมครับ
อ๋อกลางฮอนเสียงแหลม
ครับ
นอกนั้นขับเบส
ตรงนั้นขับเบียดหมดครับ
อู้ คอยดูเนาะ สะเทือนแน่นอนเลยจานตองอัดเต็มที่โอ้ช่างโหนงเนี่ยเนาะ
ส่วนมากก็จะมีแต่ช่างนงครับ
ช่างโหนงแล้ว
ทำเทประบบใช้อย่างเดียว
โอเค
ผมก็เลยเปิดบ้างแล้วแต่ช่างนงเขาหนี้เขาผมก็เปิดครับ
<laughs> ธรรมดาเลยเนาะ
เวลาเขาลงสแตนผมก็เปิด
<laughs> นี่ครับ
เวลาเขาไม่ได้
นี่ครับเบสครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โอ้11แท่นนะฮะครับเบส
สภาพเองก็โคตร
อันนี้มาอีกแล้ว
เสียงแหลมครับเสียงแหลม
อันนี้เสียงแหลม กำลังขึ้นเสียงแหลม
กินช่วยหน่อยกินช่วยหน่อย
เนี่ยครับผมตามนี้นะฮะ เป็นแบรนด์ของมาตังนะครับ MT 15,500 นะโอ้3แท่น เยอะจริงๆนอกนั้น MT 8,500 เยอะ
โอเคดึงมา
โอ้หลายแท่นนะ ไปฟังเสียงนะครับผม ไปชมข้างล่างอะ
อันไหนขึ้นอีกอันไหน อันนี้บ่อยตัวนี้บ่ นี่บ่ อันนี้ไว้ข้างล่างมาเลย
ไม่อันนี้มันจะใช้ยังไม่ใช้
นะครับผม จอ22 เมตรนะฮะ เต็มที่เลยนะครับมาตัง โรงงานนี้จอ22 เมตร เต็มๆนะครับ มาดูตู้เบสนะครับของผีเสื้อนะครับยุค90ข้างละ9 ใบนะครับ ใบละ4 ดอกนะครับอยู่โน่นฮะ โอ้ มืดนะครับ ผมบรรยากาศประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นบ้านเจ้าภาพงาน ขึ้นบ้านใหม่นะครับ ขึ้นบ้านใหม่ตรงนี้เป็นบ้านเจ้าภาพอยู่ตรงนี้นะครับผมแต่คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับแต่ไม่ได้ ฉายนะ ก็งานจริงก็พรุ่งนี้นะครับ งานจริงพรุ่งนี้ ตอนนี้ค้าขายกันร้านค้าก็เก็บของก่อน เพราะงานจริงเริ่มพรุ่งนี้ นี่นะครับวันนี้โอ้ ไม่สว่างเลย ทำไมมืดอย่างนี้ อันนี้กระป๋องสไลเดอร์ ไหนย่าง วันนี้ไม่ไปนะ แต่เยอะมากแต่จ่ายเยอะ จ่ายเยอะดิ ชมกันต่อนะครับก็พูดคุยกับปองสไลเดอร์ อันนี้ฮอนนะครับผม ข้างละ2 ปากปากใหญ่เหมือนเดิมนะครับของ SA นะครับ Standard Audio นะครับผม2 ปากใหญ่ๆแล้วก็เสียงแหลมนะครับ2 กล่อง ข้างละ2 กล่องนะครับทางนู้นก็2 กล่อง ก็ฮอนก็ ข้างละ2 ปากทางนู้นก็2 ปากนะครับ เสียงกลาง เสียงกลาง1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะ ที่ใส่ดอกจริงนะ อันนี้ใส่ดอกจริงทั้งหมดแล้วเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 ใบนะครับเสียงกลาง วันนี้ทีมงานก็ ต่ออุปกรณ์ก่อนนะครับ งานจริงก็เริ่มพรุ่งนี้ ฉายก็ฉายพรุ่งนี้นะครับ แต่อาจจะลองเสียงวันนี้ ถ้าทันก็อาจจะลองนะถ้าไม่ทันก็น่าจะพรุ่งนี้ นี่นะครับผม งานนี้ลงเต็มเลยนะครับเต็มเพิ่มมาอีกนะครับ ทุกครั้งทุกงานก็ข้างละ6 ใบแต่มางานนี้ข้างละ9 ใบนะครับสำหรับผีเสื้อ ยุค90ของมาตังภาพยนตร์นะครับผม โอ้จัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มนะครับ ดูสะเทือนแน่พรุ่งนี้ วันนี้พาเก็บถ่ายบรรยากาศให้เพื่อน FC ได้มาดูก่อนนะครับผม นี่แหละของจริง ใบหนึ่งนะครับ ใบละ4 ดอก ดอกของ BT นะครับอยู่ข้างในดอกปาก21นะ จอ22 เมตรนะครับจอ22 เมตร จัดเต็มเลยมาตัง22 เมตรจอใหญ่นะครับ มาตังน้องพลอยบุรีรัมย์ D9999 นะครับ ไฟส่อง งานนี้จัดเต็มนะครับเต็มที่เลยนะ ไฟส่องเสียงกลางนะครับทำให้เสียงกลางดูดีนะครับดูสวยงาม กลางคืนนะครับเดี๋ยวชม กลางคืนแสง โอ้สุดๆเลย ไปชมนะครับพรุ่งนี้ เสียงจะสถานฟ้าสถานโลกันสถานสะเทือนแค่ไหน ชมครับคืนนี้ก็คืนพรุ่งนี้ไม่ใช่คืนนี้ แต่วันนี้น่าจะลองนะครับคืนนี้ถ้าต่อเสร็จก็อาจจะลอง จำสายยังไม่หมดนะครับยังเหลืออยู่ คงจอครับ โอ้โดนเตะเหล็ก โอ้ยขาเกือบแตก <laughs> เนี่ย ดูบรรยากาศโดยรอบนะจอโอ้โหเต็ม ที่เลย มาชมรอบเลยนะครับผม จัดหนักจัดเต็ม มาถ่ายข้างหลังให้ชมนะครับถ้าหน้าจอย้อนแสงนะครับอาจจะมืดไม่ค่อยเห็นนะ นี่ ดูนะครับนี่ยิ่งใหญ่อลังการ โอ้โหสุดยอดเลย เยี่ยมจริงๆมาตังภาพยนตร์ FC มาตังภาพยนตร์นะครับก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้งานจริงพรุ่งนี้ก็มาเที่ยวมาชมได้นะมาเป็นกำลังใจ อลังการครับ ทีมงานกำลังต่อไฟบีมนะครับเช็คไฟบีม สี่ดวง ไฟบีม4ดวงเหมือนเดิมนะครับ ใช่ไหม
ประมาณโหลนะครับประมาณโหลนะของยังไม่ครบ
อ๋อ
ถ้าลงเต็มก็ประมาณโหลนึง
อ๋อ 12เลยนะแต่นี่เอามา
ให้มาหกนี้
6นี่
ยังไม่ครบครับ ปกติชุดใหญ่ก็ประมาณโหลนะครับ
ชุดใหญ่
แต่ไม่ได้ออกชุดใหญ่นานนะตั้งแต่โควิด
12 ดวง
<laughs> ก็เลยนี่ต้องมาเซ็ตกันใหม่อีกรอบนึง
<laughs> แต่งานนี้เอามา6ใช่ไหม
ครับเอามาหกก่อนเดี๋ยวเอามาเพิ่มพรุ่งนี้อีกคืนนึงครับพรุ่งนี้เซ็ตก่อนมาซ่อมด้วยครับ
เอาซ่อมด้วย
ของเสีย พอดีเด็กใช้กันก็ไม่ค่อยระวัง เราเป็นฝ่าย service ก็ต้องมาดูแลครับ
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง ช่วยกันดูแลได้ดี โอ้ ใช่น้อยนะครับผม แต่พรุ่งนี้จะเอามาหมดเลย พรุ่งนี้จัดเต็มนะฮะเอามาเปิดทั้งหมดเลยนะครับ12ดวง ว่าอย่างนั้นครับทีมงาน แต่งานนี้ก็โอ้โห เนี่ยครับ เต็มที่เลยนะครับ อันนี้ ตู้ผีเสื้อเอามาหมดอย่างนี้
น่าจะไม่ต้องถามผู้จัดการครับ
อ๋อ
ผู้จัดการเขาเป็นคุมหน่วยก็จะต้อง ดูว่าลงกี่ชุดประมาณไหน
แต่เอามาขนาดนี้ก่อนเนาะ เอามาข้างละ9ใบ
ก็ดอกตู้ละ4 ดอก
ตู้ละ4ดอกเอามา9ใบ ตู้หนึ่งก็4ดอกนะครับปาก21นิ้ว ของ BT นะโอ้ อันนี้เพิ่มมาอีก3ใบนะครับทุกงานก็จะลงแค่6ใบนะครับแต่งานนี้ เอามาข้างละ9ใบเลยนะครับ เสียงมันจะ กระหึ่มขนาดไหนนะครับก็คอยชมครับพรุ่งนี้ ครับ FC ท่านใดที่อยากไปชมก็ไปชมได้นะครับพรุ่งนี้ แน่นอนเลยงานจริง แต่คืนนี้วันนี้ ไม่ต้องมานะฮะเพราะไม่ได้ เล่น วันนี้นะครับผม เสียงกลางหนึ่งข้างฝั่งนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8เท่ากันนะครับผม Proactive เป็นของ Proactive Brand ใช่หรือเปล่าครับโอ้โห โยก เราถอยก่อนอ๋อ อันนี้เอานั่งร้านแบบนี้เลยครับผมสำเร็จ ดูข้างหลังดูโดยรอบนะครับผม เยี่ยมจริงๆเลยเนี่ย มาตั้งภาพยนตร์ บ้านเจ้าภาพอยู่ทางโน้นนะครับผมบ้านเจ้าภาพ เปิดไฟและบ้านเจ้าภาพ อ้าวดึงดึงดึง <laughs> งอนจะนับ ก็ตามนี้นะครับผม ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่ง สุดยอดเลยนะครับผมเยี่ยมเยี่ยม22 เมตร จอนะของจอ22 เมตรจอ22 เมตรนะครับ ที่ตรงนี้กว้างขวางนะครับใหญ่ เป็นที่ทุ่งนานะครับ ตะวันจะตกดินนะครับ ครับขอ ทางของเล่นก็เก็บแล้ว เดี๋ยวจะมาตั้งพรุ่งนี้นะครับใหม่ ครับเดี๋ยวก็จะ ถ่ายช่วงบรรยากาศลองเสียงให้เพื่อน FC ได้ฟังนะครับก็ประมาณวันพรุ่งนี้นะ ครับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับก็ ชมบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับผม ช่วยกดแชร์กดไลค์กับช่อง Winai Sutthi ด้วยนะครับ โอ้ ย้อนแสงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ โอ้มืดหน่อยนะครับผม